สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆคนนะคะ ที่ติดตามช่อง Kaewkao พยากรณ์ Kaewkao1624 ในช่อง YouTube นะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับสมาชิกใหม่นะคะ ที่ติดตามมาจากหลายๆช่องทางเนาะ ก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่เข้ามากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางช่องเนาะ วันนี้นะคะเราจะมาทำดวงครึ่งปีหลัง ของชาวราศีกันย์นะคะ ครึ่งปีหลังประจำปีพ.ศ. 2565 นะคะ ชาวราศีกันย์ก็คือผู้ที่เกิดวันที่ 17 กันยายนถึงวันที่ 16 ตุลาคมนะคะ ก่อนหน้านี้ก็จะมีคลิปของมกราถึงราศีมังกรนะคะ ถึง อะไรสิงหา ก็สามารถเข้าไปดูใน playlist ของช่องได้นะคะ นับแบบไทยนะคะ รายละเอียดก็อยู่ในข้อมูลของช่อง สามารถติดตามอ่านได้นะคะ เรามาดูกันซิว่า ชาวราศีกันย์นะคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเค ชาวราศีกันย์นะคะ ในช่วงครึ่งปีหลังจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะ สิ่งใดควรรู้ สิ่งใดที่จะต้องระมัดระวังนะคะ ข่าวดีโชคลาภเนาะ The World ขึ้นมานะคะ ว้าว Ace of Wands King of Swords Two of Swords Six of Cups นะคะ Seven of Pentacles Ace of Cups นะคะ The Devil ค่ะ Four of Swords นะคะ แล้วก็ Seven of Wands ในครึ่งปีหลังนี้นะคะ ชาวราศีกันย์เนาะคุณอาจจะได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างนะคะ อาจจะเป็นเริ่มงานใหม่เริ่มธุรกิจใหม่หรือว่าคิดโปรเจกต์ทำอะไรใหม่ๆค่ะ เป็นการเริ่มต้นเนาะซึ่งอาจจะมีการวางแผนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ซึ่งตัวคุณก็ พร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ที่จะเข้ามาหมายถึงการเริ่มต้นนะคะ ตัวคุณมีความพร้อมมากนะ สถานการณ์ของในเรื่องของการงานนะคะ มันจะมีความที่จะต้องมี การขอความร่วมมือนะคะ จากคนรอบข้างการอดทนรอคอยการใช้ความพยายามนะคะ ในเรื่องของสถานการณ์ผู้คนนั้นนะอาจจะมี ความสัมพันธ์เก่าๆหรือว่าคนที่คุณเคยรู้จักมาก่อนนะคะหวนกลับเข้ามาในชีวิตคุณนะอาจจะเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้คนที่ทำให้คุณรู้สึกเสียใจ แต่คุณก็ยังไม่สามารถที่จะตัดเขาออกไปได้นะคะ อาจจะไม่ใช่คนรักหรือว่าคนที่เคยแบบมีคอมมิชเมนต์กันมาก่อนก็ได้นะ อาจจะเป็นเพื่อนเป็นใครที่คุณยังนึกถึงเขาอยู่ ยังไม่สามารถที่จะลืมได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในเรื่องของสุขภาพนะคะ อาจจะมี ในส่วนของการพักผ่อนหรือว่าความเครียดสะสมแล้วทำให้คุณรู้สึกว่าคุณจะต้องฮีลลิ่งตัวเองต้องพักผ่อนต้องการแบบ ใช้เวลาที่มันแบบรีแลกซ์เกี่ยวกับสุขภาพกายสุขภาพใจบางคนนะคะอาจจะมีเหตุการณ์นะคะไม่ได้เกิดขึ้นกับทุกคนนะอันนี้ก็คือพูดรวมๆนะคะอาจจะมีเหตุการณ์ที่อาจจะต้องเข้าออกโรงพยาบาลเนาะตรวจสุขภาพหรือว่ามีแบบมันเรื้อรังมันรักษาเองไม่หายจนต้องไปพบคุณหมออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะมีเรื่องนั้นเข้ามาด้วยนะคะสถานการณ์โดยรวมนะเป็นช่วงที่คุณจะต้องแบบควบคุมเกมควบคุมสถานการณ์ควบคุมหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นมาที่เกิดขึ้นกับตัวคุณนะคะหมายถึงการใช้จิตวิทยาการใช้ความอดทนการใช้ความแบบ มันพูดถึงเรื่องการควบคุมอ่ะคือควบคุมตัวเองควบคุมสติ ใช้ปัญญาอะไรแบบนี้ค่ะเป็นช่วงที่เป็นช่วงครึ่งหลังที่จะต้องมีความพยายามอย่างมากนะคะในการดำเนินชีวิตเนาะหมายถึงว่า เกี่ยวกับการจัดการนะคะการจัดการชีวิตของคุณเนี่ยแหละ เพราะว่ามันเหมือนกับว่ามันมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณหนักใจอะค่ะมีความหนักใจมีปัญหาให้แก้ไขมีเรื่องที่แบบสะสมมานานแล้วก็ไม่สามารถที่จะจัดการได้สักทีได้แต่อดทนรอให้เวลาผ่านไปอะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้เรามาดูกันทีละเรื่องนะคะการงานการเงินความรักความสัมพันธ์เนาะ เป็นดวงโดยรวมนะคะใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะ การงานนะคะ มีการเริ่มต้นจริงๆด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่แบบ คุณแบบมีความตั้งใจนะคะโอ้ เลื่อนหน่อยดีไหม มีความตั้งใจนะคะแล้วก็ถึงเวลาที่ต้องได้ลงมือทำสักทีนะคะซึ่งงานนี้ค่ะมันหมายถึงว่ามันเชื่อมโยงไปกับความ เติบโตในหน้าที่การงานของคุณความมั่นคงนำเอาความแบบ ทักษะความสามารถเอาออกมาใช้เป็นอย่างมากนะคะซึ่งสิ่งเหล่านี้มันเป็นอะไรที่ต้องแบบเป็นเหมือนบททดสอบเป็นการพัฒนาศักยภาพของคุณได้เป็นอย่างดีนะคะแต่ว่าในเรื่องของงานนะมันอาจจะมีบางอย่างที่จะต้องรอคอยนะคะมันเหมือนกับเป็นช่วงหลังที่คุณอาจจะต้องรอในสถานการณ์หลายๆอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสุขภาพเรื่องการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแม้กระทั่งว่า ความสัมพันธ์อย่างนี้ก็ได้นะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณจะต้อง ทดสอบนะคะความอดทนของตัวเองด้วยนะแต่แก้วมองว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ ไม่ใช่เรื่องที่จะ ทำให้คุณรู้สึกว่าเสียอะไรไปนะคะมันเหมือนกับว่ารอจังหวะเวลาที่ดีที่จะได้รับการตอบรับที่ดีนะคะเพราะว่าสุดท้ายเนี่ยเขาขึ้นมาเป็น King of Cup นั่นแปลว่าคุณจะได้รับสัญญาณการตอบกลับมาอย่างดีนะคะในเรื่องงานของคุณนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการตัดสินใจทำอะไรลงไปนะคะการเริ่มต้นกิจการโปรเจกต์อย่างที่บอกไปอะค่ะคือสุดท้ายแล้วคุณจะได้รับความพึงพอใจนะคะและมันหมายถึงว่าการพัฒนาศักยภาพการบ่มเพาะ ความทักษะความรู้ความสามารถของคุณนะแล้วก็เอามาใช้ในเนื้องานของคุณได้เป็นอย่างดี ตัวคุณเองก็พอใจในสิ่งที่เกิดขึ้นด้วยนะคะก็ถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีเนาะ ถามถึงว่ามีปัญหาในเรื่องงานไหมแกมองว่าอาจจะเป็นปัญหาแบบ มาไปไปอะค่ะมาแป๊บๆแล้วคือแก้ไขได้เคลียร์ได้นะคะไม่ใช่เรื่องร้ายแรงเนาะเพราะว่าอย่างบางคนนะคะก็จะเจอสถานการณ์แบบผู้คน toxic สถานการณ์ในที่ทำงานกดดันความกดดันจากคนรอบข้างการไม่เอื้ออำนวยการแบบ มีการ เขาเรียกอะไรมลภาวะมลพิษในที่ทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ดูคุณปลอดโปร่งดีนะคะเพียงแต่ว่าจะต้องใช้ทักษะความสามารถในการ สร้างสรรค์นะคะสิ่งที่คุณตั้งใจไว้เนาะสิ่งที่คุณแบบ อาจจะมี plan มาแล้วแหละอย่างที่บอกไปนะเพราะว่า The World ขึ้นมานะคะการเริ่มต้นนะ ทีนี้นะคะเรามาดูเรื่องการเงิน การเงินของชาวราศีกันในช่วงครึ่งหลังเป็นอย่างไรบ้าง อาจจะมีเสียงแทรกบ้างนะคะ ว้าว อ่ะเดี๋ยวเราค่อยไปดู The Tower ก่อนเดี๋ยวเราค่อยไปดู The Tower ต่อว่ามันคือยังไงแต่ว่ามันจะมีสถานการณ์นะคะก่อนหน้านี้คือคุณอาจจะ อยู่ในช่วงที่แบบ เขาเรียกอะไร สถานการณ์นิ่งๆในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่ามีกินมีใช้มีเก็บมีเหลืออะไรอย่างเงี้ยอยู่สบายๆแล้วก็แบบอาจจะมีการท่องเที่ยวคือใช้จ่ายเงินไปกับการฮีลลิ่งตัวเองการพักผ่อนหรือว่าการซื้อสิ่งเล็กๆน้อยๆความสุขให้กับตัวเองอะไรแบบนี้ค่ะก่อนหน้านี้การเงินค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะแต่ว่ามันอาจจะมีบางอย่างนะคะเกี่ยวกับการเงินที่จะต้องให้คุณแบบคิดแล้วก็วางแผนใหม่นะเพราะว่ามันด้วยความที่มันอาจจะมีสถานการณ์ที่ทำให้คุณต้องจับจ่ายใช้สอยอย่างปุบปับฉับพลันนะคะในเรื่องของการเงินนะดังนั้นนะคะถ้าคุณมีเงินเก็บหรือว่ามีพอได้เงินมาเนี่ยให้พยายามแบบเซฟไว้บ้างนะคะมันเหมือนกับว่ามันมีเงินแต่ว่า มันจะมีบางอย่างที่จะต้องได้ใช้แบบปุบปับฉับพลันอันนี้ข้อ1ข้อ2คือคุณมีทรัพย์สินหรือมีอะไรก็ตามที่สามารถทำให้เป็นเงินได้แต่ก็อย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะคือคงไว้อย่างนั้นก่อนเพราะว่า ภาพถ้าแปลงเป็นเงินเมื่อไหร่อ่ะมันอาจจะหมายถึงว่าการใช้จ่ายออกไปในทันทีอะไรแบบนี้ค่ะคือ มองว่าชาวราศีกันเนี่ยส่วนใหญ่นะคะคือมีเงินเก็บหรือว่ามีทรัพย์สมบัติ ที่สามารถที่จะเอาไปลงทุนเอาไปต่อยอดได้นะดังนั้นน่ะให้เก็บไว้ก่อนนะคะเพราะว่า มันเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่แบบล่อตาล่อใจอะค่ะเกี่ยวกับเรื่องของการดึงดูดเนาะเช่น เมื่อ เงินนะคะเขารู้สึกว่าไม่ใช่เงินจะพูดใครรู้สึกดีคือเมื่อมีเงินเยอะๆเนี่ยเหตุที่จะจ่ายมันก็จะยิ่งเยอะขึ้นด้วยอะไรแบบนี้ค่ะเขาเข้าใจไหมเดี๋ยวขอดู Tower เพิ่มขึ้นหน่อยจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคะ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะเกี่ยวกับการเงินนะ การเงินทำให้เสียทรัพย์ <laughs> ไม่ใช่ขออภัยการเดินทางทำให้เสียเงินอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะมีการเดินทางเนาะ ขอสัก เป็นเรื่องการเดินทางจริงๆด้วยนะคะการเดินทางแบบปุบปับฉับพลันหรือการได้รับข่าวสารจากทางไกลต่างถิ่นต่างแดนแล้วมีเหตุที่ต้องจับจ่ายใช้สอยเงินออกไปนะคะ อาจจะมีในเรื่องนี้เข้ามาเกี่ยวข้องนะในช่วงปลายปี ไม่ใช่สิอันนี้คือกลางเนาะเขาเรียกอะไรค่อนๆปลายปีค่ะประมาณเดือนกันยาตุลาอะไรประมาณเนี้ย คือ อาจจะหมายถึงเรื่องด่วนที่คุณจะต้องตัดสินใจด้วยนะคะแล้วก็จะต้องมีการนำเงินออกมาใช้อะไรแบบนี้เนาะมันถามว่ามันเป็นเรื่องควรที่จะต้องระวังไหมสิ่งที่จะควรระวังก็คือว่า ถ้าตอนนี้ค่ะมีเงินเก็บพอมีเงินหมุนมีเงินที่แบบหรือว่ามีทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยคือให้คงสภาพนั้นไว้ก่อนนะคะหรือว่าถ้าแบบตอนนี้คือตัวคุณอ่ะเป็น The Empress นะคะก็คือสามารถที่จะมีเงินมาจับจ่ายใช้สอยได้อย่างสบายหรือว่า ถึงแม้ว่าอาจจะมีอยู่ในสถานการณ์ที่แบบว่ามันก็หาเดือนชนเดือนนะแต่ตัวคุณเองเนี่ยก็ยังจะมีมาให้ใช้อยู่ได้เรื่อยๆอะไรแบบนี้ค่ะก็จะเป็นในลักษณะนี้ดังนั้นน่ะก็คือให้เป็นในสภาพนี้ไปก่อนเนาะ อย่าเพิ่งนำเงินไปลงทุนอย่าเพิ่ง หรือว่าถ้ามีโอกาสก็คือเก็บไว้บ้างอะไรแบบนี้นะคะ จะพยายามเน้นในเรื่องนี้เนาะเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะคะคือสถานการณ์ ข้างหน้าค่ะบางทีเราก็ไม่สามารถที่จะคาดเดาได้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างเนาะต่อให้มีเรื่องราวนั้นเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ก็ควรที่จะใช้เงินอย่างมีสติ เนาะ ประมาณนี้ ทีนี้นะคะเรามาดูเรื่อง อ๋ออันนี้ขอเสริมหน่อยการเงินพูดนานหน่อยนะคะขอเสริมเรื่องว่าก่อนหน้านี้ค่ะอาจจะมีการ ลงทุนหรือว่าอาจจะไม่ได้ลงทุนก็ได้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณรอเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะอันหมายถึงอย่างนี้ได้ด้วยนะลงทุนบางคนอ่ะลงทุนไปกับคืออาชีพมันหลากหลายเนาะบางคนอาจจะเป็นหุ้นบางคนอาจจะเป็นเกี่ยวกับพืชผลทางการเกษตรอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันเป็นช่วงเวลาที่รอเก็บเกี่ยวอ่ะ ในระหว่างนี้เราก็เลยต้องระมัดระวังในเรื่องการจับจ่ายใช้สอยไปด้วยนะคะจนกว่าจะถึงตอนนั้นนะเพราะว่ามันมี Seven of Pentacles ขึ้นมานะคะหมายถึงว่าการ รอคอยเก็บเกี่ยวผลประโยชน์จากสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงทำไปนะคะความอดทนเนาะ ความแบบ พยายามด้วยความขยันด้วยอะไรแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูความรักความสัมพันธ์ชาวราศีกันย์ ขอดูความรักความสัมพันธ์ของคนมีคู่ก่อน Judgment ขึ้นมานะคะ The Hangman ค่ะ ว้าว บางคนอาจจะ ถึงขั้นแบบว่าได้ตกลงมั่นหมายนะคะ แต่งงานใช้ชีวิตร่วมกันนะคะ เป็นช่วงเวลาอันดีนะคะ ของคู่รักที่แบบบ่มเพาะความรักมานาน หรือว่าการตัดสินใจแบบลงเอยกัน คือมันเป็นช่วงเวลาที่ดีอะค่ะ เป็นเหมือนกับว่าเป็นโชคชะตา เป็นพรหมลิขิต เป็น destiny ซึ่งกันและกัน ซึ่งก่อนหน้านี้อาจจะมีความลังเลไม่แน่ใจ หรือว่ามีการคิดเรื่องนี้มานานนะคะ คือครึ่งหลังเนี่ยอาจจะตัดสินใจได้ และอาจจะลงเอยกันได้ด้วยดีนะคะ ในกรณีที่เป็นคู่รักที่แบบว่า เนี่ยค่ะ Judgment เนี่ยก็คือ การเป็นโชคชะตานะคะ ซึ่งกันและกันคำ เขาเรียกอะไรอ่ะ การถูกกำหนดไว้แล้วอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ในกรณีของคู่ที่แบบว่า อาจจะมีความสัมพันธ์ระหองระแหงไม่ชัดเจนก่อนหน้านี้ ไม่ใช่ไม่ชัดเจน คือเป็นความสัมพันธ์ที่ toxic ก็คืออาจจะมีปัญหาซึ่งแก้วมองว่าน้อยมากเลยนะสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยค่อนข้างที่จะ happy ending ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนมีคู่ แต่ในกรณีของคนที่แบบว่าอาจจะเป็นความสัมพันธ์ toxic เนาะซึ่งก็มองไม่ค่อยเห็นหรอก เพราะว่าแต่ว่าที่จะพูดถึงเนี่ยก็คือเขามี เซเว่น ไม่ใช่มี Six of Pentacles ขึ้นมานะคะ อาจจะหมายถึงว่าการแบบการ balance ความสัมพันธ์การ เขาเรียกอะไรดึงความสัมพันธ์หรอ หรือว่าการที่ความสัมพันธ์พลิกฟื้นจากสถานการณ์ที่อาจจะไม่เข้าใจ หรือว่าอาจจะเป็นสถานการณ์ที่ก่อนหน้านี้อาจจะมีปัญหาไม่เข้าใจกันอย่างเงี้ยค่ะ จะเป็นการพลิกฟื้นสถานการณ์กลับมาอยู่ในด้านดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันมากขึ้น แล้วก็มองเห็นเป้าหมายร่วมกันมากขึ้นอะไรแบบนี้เนาะ ในกรณีของคนมีคู่นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ เป็นอย่างไร Four of Cups นะคะ Two of Cups ค่ะ The Death นะคะ The Magician ค่ะ สำหรับคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ มันเหมือนกับว่าหลังจากนี้ความสัมพันธ์มันจะโอเคขึ้นนะ จากที่แก้วมองก่อนหน้านี้พวกคุณอาจจะดูนิ่งๆในความสัมพันธ์ แล้วก็รู้สึกว่าพยายามที่จะปรับจูน ปรับทัศนคติ ปรับหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่รู้สึกว่ามันยังไปกันไม่ได้ค่ะ มีการปรับตัวเนาะสองถ้วยขึ้นมาแปลว่ามีความรักแล้วก็มีความรู้สึกดีต่อกันมากขึ้นนะคะ แล้วก็เป็นอะไรก็ตามที่แบบว่าก่อนหน้านี้คือสถานการณ์มันอาจจะดูนิ่งๆ แล้วก็รู้สึกว่าไม่มีความไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ จนถึงขั้นที่แบบว่า อยากที่จะเริ่มต้นใหม่หรือเลือกที่จะไม่เอาไม่อยากได้อะไรประมาณนี้ค่ะความรู้สึกนั้นจะจบลงนะจะจบลง The Death นะคะ <laughs> The Death มีเติม S ให้ด้วย transformation นะคะการเปลี่ยนแปลงอะหลังจากนี้คือก่อนหน้านี้อาจจะมีในเรื่องของอารมณ์นะคะเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์นี้เนาะที่ทำให้ไม่ชัดเจนจากนี้ในเรื่องของอารมณ์เนี่ยจะไม่มีละแต่จะเป็นในเรื่องของการใช้เหตุผลแล้วก็การมองโลกของความเป็นจริงหลักของความเป็นจริงในการใช้ชีวิตคู่เพื่อที่จะปรับตัวให้สามารถไปต่อกันได้ ให้ดีขึ้นนะคะมากกว่าเนาะไม่มีเรื่องอารมณ์ไม่มีเรื่องอีโก้ความเอาแต่ใจงองแงงขี้งอนอะไรแบบนี้ค่ะมันหมายความว่าทั้งคู่นะคะในความสัมพันธ์นี้มีการเติบโตมากขึ้นมีเหตุผลมากขึ้นนะคะแล้วก็มีความพยายามที่จะ ประคับประคองแล้วก็รักษาความสัมพันธ์นี้ไว้นะคะสุดท้ายก็เป็น9เหรียญนั่นก็คือหมายความว่ามีความพึงพอใจนะคะในความสัมพันธ์นี้อาจจะมีโอกาสพัฒนาไปเป็นคู่รักเป็นคู่แท้นะคะเป็นคนที่สามารถที่จะตกลงปรงใจใช้ชีวิตคู่ร่วมกันในอนาคตด้วยก็ได้นะคะซึ่งตอนนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนว่าขนาดนั้นแต่มันหมายความว่าต่างฝ่ายต่างก็มีความพึงพอใจในความสัมพันธ์นี้มากขึ้นนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูคนโสด คนโสดเป็นอย่างไรใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะคะ ว้าว ว้าว คนโสดนะคะคุณอาจจะได้สละโสดนะอาจจะได้สละโสดอาจจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะลักษณะก็อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำหรือว่าชาวธาตุดินก็ได้นะเด่นๆก็จะเป็นชาวธาตุน้ำนะคะเป็นคนที่เข้ามาแบบ คลั่งรักนะคะ มีคนเป็นคนที่เข้าใจ เข้าใจเอาใจใส่แล้วก็ คำว่าคลั่งรักนี่มันจะต้องอธิบายยังไงอีกก็คือมั่นคงคือ มีเป้าหมายชัดเจนนะคะว่าเขาจะเลือกคุณรักคุณนะอาจจะเป็นคนที่แอบมองคุณมานานแล้วด้วยหรือว่าเป็นคนที่เคยรู้จักกันในที่ทำงานสายงานเดียวกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะมีความเกี่ยวพันกันในเรื่องของเกี่ยวกับงานเนาะคนโสดนะคะมีแนวโน้มว่าคุณจะได้สละโสดนะจะมีคนเข้ามามอบความรักให้กับคุณนะคะ The Wheel of Fortune ขึ้นมามันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในเรื่องของความสัมพันธ์นะซึ่งมันจะเปลี่ยนแน่ๆแหละแต่ว่าก่อนที่จะไปถึงการลงเอยในการที่จะแบบว่าพัฒนาความสัมพันธ์ไปต่อเนี่ยตัวคุณเองก็ค่อนข้างที่จะมีกำแพงเหมือนกันเนาะค่อนข้างที่จะใช้ความคิดแล้วก็ มองหาเป้าหมายที่มันชัดเจนนะคะในความสัมพันธ์เนาะซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะคะเพราะว่าคุณอาจจะไม่ได้ตัดสินใจตกลงปรงใจคบใครง่ายๆเนาะอาจจะต้องมีการดูกันไปก่อนอะไรแบบนี้ซึ่งก็ถือเป็นเรื่องที่ดีนะคะแล้วก็ความสัมพันธ์นี้นะถ้าเกิดว่ามีใครเข้ามานะคะจะเป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าค่อยเป็นค่อยไปเนาะจะไม่ได้แบบ เหมือนเป็นแบบ puppy love อะค่ะแบบรัก in love แบบว่า เริ่มจากร้อยแล้วก็ค่อยๆลดลงมาอันนี้จะเป็นเริ่มจากศูนย์นะคะค่อยๆเป็นค่อยๆไปซึ่งก็เป็นความสัมพันธ์ที่มีทิศทางที่ดีนะคะสำหรับคนโสดเนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูสรุปกันหน่อย เนี่ยมันเป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของครึ่งปีหลังที่จะต้องแบบ รอนะคะสถานการณ์บางอย่างมันเกิดขึ้นเนี่ยมันอาจจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปนะอาจจะไม่ได้ทันใจซึ่งแก้วมองว่าตัวคุณเองอ่ะก็ไม่ได้เป็นคนที่จะใจร้อนหรือว่าเร่งให้ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกิดขึ้นนะคะตัวคุณก็มีความรู้สึกว่าจะต้องรอไปก่อนหรือว่าเป็นอะไรที่ต้องใช้เวลาคือมีความเข้าใจในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ให้ระวังปัญหาแล้วก็ความขัดแย้งนะคะบางทีอาจจะเกิดขึ้นจากสิ่งที่เราไม่ได้ตั้งใจนะคะสิ่งที่เราเคยชินแล้วรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นปัญหากับใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจจะมีในเรื่องของความไม่เข้าใจทัศนคติไม่ตรงกันเกิดขึ้นนะคะแต่มันไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรนะคะมันเหมือนกับว่ามันอาจจะมีประเด็นให้พูดให้ถกกันบ้างนะคะกับคนรอบข้างเนาะไม่ว่าจะกับคนในครอบครัวหรือว่า คนเพื่อนร่วมงาน เพื่อนฝูงคนสนิทอะไรแบบนี้ค่ะอาจจะมีบ้างนะคะซึ่งตัวคุณเองจะสามารถจัดการสถานการณ์ได้ดีเนาะโดยรวมแล้วนะคะเป็นช่วงเวลาที่แบบค่อยเป็นค่อยไปนะอย่างที่บอกไม่มีอะไรตื่นเต้นหวือหวานะคะแต่ว่าในเรื่องของการเริ่มต้นในเรื่องของการงานนะคะเป็นเรื่องที่ดีมากนะในครึ่งปีหลังถ้าใครมีแพลนที่จะทำอะไรอยู่นะคะสามารถเริ่มได้เลยเนาะในกรณีของ การเงินนะคะก็อย่างที่บอกแหละก็ จะจับจ่ายใช้สอยอะไรก็ให้ระวังนะคะเพราะว่าอาจจะมีสถานการณ์ปุบปับฉับพลันเข้ามานะคะให้คุณจะต้องใช้เงินเนาะ ก็เก็บไว้ก่อนนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากที่จะ เอาเมื่อกี้พูดอ๋อสิ่งที่คุณทำมานะคะก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานหรือว่าความสัมพันธ์นะทุกอย่างค่อยๆเป็นค่อยไปแต่ว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นนะคะคือช่วงปลายปีอ่ะคุณจะได้รับความสมหวังแล้วก็ได้รับความสำเร็จนะคะมันเป็นเหมือนช่วงเวลารอการเก็บเกี่ยวเนาะอย่างที่บอกไปนั่นแหละ อาจ จะมาช้าหน่อยนะคะมาช้าแต่มาแน่อะไรแบบนี้เนาะ ทีนี้นะคะเรามาดูว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะสปิริตที่คุณเคารพนับถือนะคะที่คอยปกป้องคุ้มครองคุณ ท่านอยากที่จะ guideline อะไรให้กับชาวราศีกันย์ ของเรานะคะ ความขยันนะคะ การแบบ เขาเรียกอะไร พลังภายในนะคะ protection positive outlook ทำไมวันนี้แบบตัว R ตัว S <laughs> มาเยอะ ว้าว ถ้ามีเวลานะคะอันนี้ก็คือจะล้นไปไหน ถ้ามีเวลาก็คือมันจะมีช่วงที่คุณต้องการแบบพัก healing นะคะ8ถ้วยขึ้นมาใน10ใบแรกนั่นหมายความว่าอาจจะมีพลังงานที่ไม่ดีสะสมอยู่ในตัวคุณนะ ถ้าเกิดว่าคุณแบบหาเวลานิ่งสงบทำสมาธินะคะจะเป็นผลดีกับคุณมากเลยนะคะจะทำให้คุณสามารถเคลียร์พลังงานไม่ดีในตัวของคุณนะออกไปได้นะคะมันจะมีความตื่นรู้มีความเข้าใจกับสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้นนะคะแล้วก็คือมันอาจภายนอกมันอาจจะไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะคะแต่ภายในของคุณน่ะมันจะเปลี่ยนทัศนคติเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนแล้วก็มีความรู้สึกดีกับตัวเองมากขึ้นนะคะถ้ามีเวลาก็พยายามหาแบบ วิธีการที่จะทำให้คุณรู้สึกผ่อนคลายนะคะการฮีลลิ่งก็ไม่ใช่แค่แบบมันก็แล้วแต่ความเชื่อและก็ความสะดวกของแต่ละคนนะคะบางคนแบบอาจจะอ่านหนังสือฟังเพลงฟังธรรมะนั่งสมาธิสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แล้วแต่แต่ว่าถามว่าสิ่งนี้นะคะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต้องการที่จะบอกกับคุณก็คือว่า พลังงานบางอย่างเนี่ยที่มันสะสมเรื้อรังมานานเนี่ยมันอาจจะส่งผลให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยรู้สึกเพลียรู้สึกไม่มีพลังใจหรือว่ารู้สึกแบบไม่แอคทีฟในการดำเนินชีวิตอะไรแบบนี้ค่ะถ้าคุณสามารถเคลียร์สิ่งนั้นไปได้ชีวิตคุณจะ มีพลังงานดีๆเกิดขึ้นมากมายนะคะแล้วก็อย่าลืมใส่ใจดูแลสุขภาพตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะตัวคุณก็คือเป็นคนที่มีสัญชาตญาณของการหยั่งรู้นะคะมีเซนส์สัมผัสมี เขาเรียกอะไร เข้าใจจิตใจของผู้คนนะคะ มันไม่เชิงคำว่าหยั่งรู้นะก็คือแบบว่าสามารถที่จะเดาคือมีเซนส์นั่นแหละตัวคุณเองก็เป็นคนมีเซนส์นะคะดังนั้นนะเวลาที่คุณตัดสินใจทำอะไรหรือว่ามีเหตุการณ์อย่าง5ไม้5ดาบขึ้นมาอย่างเงี้ยคือให้เชื่อสัญชาตญาณตัวเองนะคะแล้วก็สิ่งสำคัญก็คือมันเป็นเหมือนกับว่าอะไรที่เข้ามาทดสอบเราเนาะคือมันเป็นช่วงเวลาของการอดทนนะดังนั้นนะไม่ว่าอะไรจะเข้ามากระทบจิตใจคุณก็ตามนะคะคุณได้รับการปกป้องคุ้มครองเสมอนะไม่มีใครสามารถทำอะไรคุณได้นะคะดังนั้นสิ่งที่คุณแสดงออก จากภายแสดงออกภายนอกให้ผู้คนเห็นนั่นก็คือความใจเย็นนะคะแล้วก็ความอดทนเนาะก็ จบแล้วนะคะสำหรับคลิปครึ่งปีหลังนะคะของชาวราศีกันย์ขอให้ทุกคนที่ดูคลิปนี้นะคะจงโชคดีกันทุกคนนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ